ไฟนี้นะครับถึงสนามแล้วก็จะมา test ฮอให้เขาซะหน่อยนะครับ ยังไม่ได้ test ด้วย เจ้าของมาเมื่อวานแล้ว ไม่ได้อยู่ดูฝนตก ก็เลย วันนี้ก็เลยตั้งถ่ายคลิปให้ดูซะเลยเนาะ
เขาบอกว่า oil cooler มันรั่วก็เอาเข้าไปเช็คก่อน ถ้าวิ่งไกลๆเครื่องร้อนมากๆน้ำมันแล้วหยด
ปลั๊กนี่
ถ้าเราวิ่งใกล้ๆไม่หยด
ดำปีเลยเนี่ย
น้ำหล่อเย็น
จริงๆควรจะเปลี่ยนนะ BDX เวอร์ชัน3
พร้อมกัน เพราะว่ามันออกรถมันประกอบมาพร้อมกัน
ลำนี้ครับ
พี่เอารถเข้าอู่พี่
น็อตหายไปหลายตัวเลยนะครับ
แล้วว่า
น็อตหายไปหลายตัว
ฮะ
น็อต
ไม่ได้ขับไปทำงานก็ว่า
แท่นเครื่องหายน็อต จับเฟรมหาย น็อตจับมอเตอร์แท่นมอเตอร์ข้างในหายแต่ว่า ตอนนี้ผมยังหาใส่ไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะหาน็อตตัวอื่นใส่แทนนะครับอยู่ด้านในแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราเอามาทดสอบบินก่อน reset ให้กับมือใหม่นะครับ
ยังไม่มีแรงบันดาลใจพี่ถา
แล้วรู้สึกบินนิ่งกว่าตอนยังไม่ซ่อมแล้วเนี่ย
ซ่อมแล้วต้องไม่ตอนยังไม่ซ่อมอ่ะ
test บินเดี๋ยวขออนุญาตปรับเป็นเลนส์วายก่อน
ขึ้นเยอะ
เลนส์มันอาจจะดำๆนิดนึงนะครับทางด้านขอบจอเพราะว่าไอตัวเคส มันบังอยู่อ่ะเดี๋ยวจะลอง
เขาตั้งใจเนี่ย
อันนี้ first นะครับผม
ตั้งใจเลี้ยวกลับแบบว่าเลี้ยวแนวดิ่งไง
ไม่เขาชอบเลี้ยวงานเนี้ยแล้วนี่บอกว่า
first ให้นะครับ
รถคันน้ำเงินยิ่งรับไม่ได้อยู่เลย
แต่น้ำเงินบอกฉันรับไม่ได้ค่ะ
มองเห็นไหมเนี่ยออกเห็นอยู่นะ
เดี๋ยวนี้ที่หนึ่งพัทยาแล้ว
แลนเลยแลนเลย
ไปอีกรอบนึง
ไป อย่างคุณชายนี่ไปลงบนเรือได้เลยนะ ลงบนเรือได้เลย ดิ่งลง
แต่มันสูงได้ ถ้าสูงไปปั๊บเราไปจิกมันมามันก็จะเลย
เนี่ยมันเลยนะ เฮ้ยโอ้โห
เนี่ยเห็นป่ะ มันจะแซง มันไม่มีเครื่องบิน จะเลี้ยงมันมากเกินไป ถ้ามันมีเครื่องหน่อยมันไม่ดีเลยไม่ดีเลยมันจะแตนแน่ ขนาดเครื่องบินของผมหนักๆอยู่จะเลี้ยงมากๆมันพลิกเลยนะ พลิกแลบเลยนะ มันถึงลงเลยทุกทีเลยเข้าป่าหญ้าทุกทีเลย โอ้ฝนมาว่ะ
จะลอง idle แป๊บหนึ่ง
เมื่อวานก้อนนี้ไม่ได้บินเนี่ย เดี๋ยวเช็คก่อน
อ้าวแล้ว
ลมช่วยลมช่วย
ไม่เป็นตรงกล้องอ่ะ ไปเป็นทำไมหลบกล้อง
ฮะ มองมันเห็นป่ะพี่
เป็นหลบกล้อง ไม่เห็นเลย
เหรอ
มาทางซ้ายหน่อยทางซ้ายพี่อ่ะ
ไม่เห็นใช่ไหม นึกว่ามันเห็น
เดี๋ยวมาเปิดดูอ้าวกูถ่ายไว้ดีกว่าทำไมเห็นแค่
แล้วกล้องนี่ก็ถ่ายแต่พื้นไม่ค่อยถ่ายท้องฟ้า
บินเลี้ยวอย่างเดียว
ไม่ตั้งเป็นไอ้นี่วายไว้พี่
เอ้าทำไมกูบินอยู่ทำไมเห็นแต่ต้นไม้เยอะแยะไปหมดวะ
เห็นไหมอ่ะ
เออถ้าอย่างเงี้ยน่าจะเห็นอยู่
โอเค เนี่ยตำแหน่งเนี่ยเห็นโอ้ตั้งกล้องซะต่ำเลย หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดหลุดหลุด
หลุดเหรอ
มาทางซ้าย
อะไรวะ
เออเนี่ย
อันนี้เหรอ
ใช่
ของใครเขาอ่ะ
ของเด็กเด็กที่มาเมื่อวานน่ะ
ที่เป็นทหารน่ะเหรอ
มาถึงปุ๊บฝนตกกลับเลย
เออ ออกกันให้หาจุดปืดเลย
แต่เป็นนิ่งเลยอ่ะ ฮะ
เสียงโคตรดังเลย
แต่เป็นนิ่งดีนะ
ฮะ
นิ่งดี
เป็นดอกจอกอะเนาะ
เออ นี่ น็อตแม่งหายไปตั้งหลายตัวเนี่ย
ไม่ลดน้ำหนักไง จะได้เบา
น็อตมอเตอร์ก็ไม่ครบน็อตเฟรมก็ไม่ครบ
เอาไงเอาไงเอาไงเป็นรูปสามเหลี่ยมไหม
โอเคไม่รู้เห็นมากน้อยแค่ไหนก็ไม่รู้ นะครับเพราะว่าไม่ได้ถ่ายเอง เอ้ยไม่ใช่ไม่มีคนถ่ายให้ อันนี้ก็เซตแบบนิ่มๆนะไม่ได้แบบ อะไรมากก็พอ flip ได้อะไรได้ เรียบร้อย เตรียมส่งงานได้